ก็แชมป์ KRK Channel นะฮะ สวัสดีครับ
อ่าส่วนผมครับผม Fiaw อ่า Fiaw KRK ครับผม
เออโอเคโอเคโอเค
ส่วนผม พี เค เค Channel ครับ
เดี๋ยวทำไมช่องกูมีหลายช่องจังวะเฮ้ย
ฮะเอ้ยไม่
เจ้าของช่องนี้มีช่องมีเจ้าของเดียวดิคุณแชมป์
ไม่ไม่ไม่โอ้โห
ผม
เออ
ไม่พี่แชมป์ผมซื้อแฟรนไชส์พี่แล้วนะแฟรนไชส์อ่ะ
โอเค เดี๋ยวไอ้เหี้ยกูตกตายเลย
ไอ้ยัง
โอ้ตายวันนี้เรามาทำอะไรครับน้องพีน้อง
พี่แชมป์
Fiaw
เราเล่น
วันนี้เราไปเล่นปลากวนหนึ่งร้อยด่านภายในสิบวิสิบวิก็
เฮ้ย
สิบ
บาย
สิบ
นาทีโอ้โห
เออสิบนาทีสิ
ปะโถสิบวิใครจะไปทำทันวะ
สิบวิ เออใครจะไปเล่น
ก็คือใครที่ใครที่แบบว่าเล่นด่านได้น้อยที่สุดก็จะเป็นคนที่จะต้องทำคลิปเกี่ยวกับอ่าตุ๊ดอะไรนะหนึ่งร้อยแปดสิบวินาทีตุ๊ดนั่นเองนะครับผมโอเคพร้อม
ใช่ เออ
yeah
ยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมยัง
พร้อมแล้ว let's go
เดี๋ยวพี่จะเริ่มจับเวลาเลยนะหนึ่งสอง
สองสาม
สามโอเค
ไป
นี่คือเริ่มจับเวลาแล้วนะครับผม
โอเคอย่าลืม spawn point ตรงนี้ด้วยนะ
อ่า
เอาเฮ้ยลืม <laughs> เออ
<laughs> อ่าลืม
พูดถึง
<laughs> รีบเหรอ รีบเหรอพี่
รีบรีบเร็ว
เออ spawn ไม่ใช่ spawn point นี่ก็คือ set spawn ใช่ไหม
เออจุดเกิด
ไม่สป spawn point พี่ spawn point ไม่ใช่ซื้อ spawn
เอ้าอะไรวะเฮ้ย
spawn
spawn point ไป
spawn
point เนี่ยเนี่ย เนี่ย
spawn point แป๊บนึงนะ
เอ้ยเขาปล่อย
ทับ spawn
เร็ว
ไอ้ยพี่พี่ให้เขาเสียเวลาไป
ไม่เป็นไรเวลาเดินเวลาเดิน <laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว โคตรเหี้ยเลย
<laughs>
spawn point อ่าฮะ spawn อ๋อ set spawn point แล้วก็ตามด้วยอะไร
อ่า
spawn point เฉยๆพิมพ์แค่ spawn point เนี่ย
ใช่ใช่ ใช่พี่
อ๋อโอเคได้ได้
โอ้ยพี่ผมมาผมอยู่ผมมาผมจะไปด่านสองแล้ว
อ๋อเวลาตายแล้วจะเกิดที่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่แต่แต่เวลาตกไม่ตายพี่
yeah
โอเคโคตรโคตรเชี่ยโคตรเชี่ยนะครับ
ก็ทับคิวทับทับคิวตัวเองสิ
เออทับคิวตัวเอง
โคตรเชี่ยเลยคนเรานะครับแหม
ตอนนี้ครับ
ชืบนี่เฮ้ยจะรอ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 มานี่
ชื่อ ฮิจูอุชุบ
นี่คือด่านแรกนะครับแหมเมื่อกี้ผมก็
โอ้ย
เออ
เสียเวลากับการทับอะไร spawn point
อุ้ยอ้างพี่อ้างอ้าง
เอ้ยได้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 ถ้าพูดอย่างนี้เรามาตัดจูกันเถอะไม่ใช่
โอ้โหพี่ถ้าพูดอย่างนี้พี่
ด่านสองแล้วนะจ๊ะ
<laughs> โคตรเร็วเลย
<laughs> เวลาไม่เคยรอใคร
<laughs> เอ้า
ร้องไห้พี่
ไม่ก็
<laughs> เป็นกรรมตามทันพี่เป็นกรรมตามทันพี่
ไม่ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว warp เอ่อ warp warp spawn ใช่ไหม
อืม
อ่า
ไม่ไม่
ใช่
วันนี้
ไม่อ่า พี่ฆ่าตัวตายทับคิว
อ๋อต้องทับคิวใช่ไหมโอเคโอเคจัดไปจัดไปโอเคครับตอนนี้ก็ผ่านไปหนึ่งนาทีแล้วนะฮะ
อ๋อครับคิว เออชิวๆพี่ easy epic พี่เอา
easy ใช่ epic เหมือนกันเอ้าเมื่อกี้
ผมอ่ะ easy
ตอนนี้อยู่ด่านที่เท่าไหร่ละ
จะจะไปด่านสามเหรอ
โอ้ยพี่
โคตรเร็วเลยมึง
พี่ พี่
มึงรอบ้างก็ได้
มึงมึง มึงมึงโกงเหรอพี่
เฮ้ยพีพีมันก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะว่าใครจะเป็นตุ๊ดนะใช่ไหม
<laughs> เออ เออ
เออใช่ใช่
รู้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 กันอยู่
ไอ้เหี้ย
ใครเป็นตุ๊ดไม่มี
เอ้าแม่งทับลูกตายห่าเลยครับท่านผู้ชม
เฮ้ยใครมีใคร
ทับคิว พีอาร์เค
ใครใครจะเป็นตุ๊ดไม่มีทางอ่ะ
เอาเฮ้ยเอาทำไมเอาทำไมพี่มันเกิดตรงนี้วะไอ้บ้ามันต้องแบบนี่ดิทับ
ฮะ
spawn ว่า spawn
เออพี่
นะครับชึบชึบ
เหมือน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 เราจะหลอนกาว
ชึบ
โอ้โหตายตายพี่ตายแน่ๆเฮ้ยแวบนี่ครับเฮ้ยเราแวบเราแวบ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 นะครับ
อ่ะ ฮันเราแบบแบบแบบฮันเราแบบก็มา
แบบแบบแบบเอาแบบแบบหลายแบบ
ชึบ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 นี
เฮ้ย่โอ้
เฮ้ย
professional ระวังตกนะเจ้า Fiaw
เรา
เอ้ากูลวก
ไม่มีไม่มีเจ้าเจ้าเจ้าแชมป์ไม่มีทาง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเจ้า Fiaw ข้าเรียกพี่สาวเจ้าแล้ว
โอ้ยทำไมเจ้าถึงขนาดนี้
เฮ้ยไปดิ
อ่าเอ้าโอ้พี่ทุบ
อะไรอะไร
ไป
เอ้ยเอ้ยอย่าอย่า
ขอขอให้เจ้าโชคดีในการกระโดด
เฮ้ยข้าไม่ข้าไม่เหมือนข้าไม่เหมือนเจ้า
ข้าไม่กากมันเจ้าเฮ้ย
เดี๋ยวนะนี่คือประตูนรก
เนี่ยผมพลาดตรงเนี้ยเนี่ยพลาดตรงเนี้ย
สู่ห้วงอวกาศเยี่ยมเรียบร้อย
ผมพลาดตรงเนี้ย
ฮึบปุ๊บลาลาลาติตุปลบเกเจตเมย นี่คือคาถาของข้า
เฮ้ย what the fuck the
กระถางหนังโป๊เหรอพี่
เฮ้ย
เฮ้ยผมจะไปด่านสามแล้ว
เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยลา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 ค่าค่าเซ็ก
เอ้า
ค่าเซ็ก
ค่าค่าเซ็กเซ็กพี่ไปเซ็กทำไมพอยต์พี่
ค่าเซ็ก เรา spawn point นี่
โอ้
เออชึบนี่นี่
ครับโอเคครับผม ก็เราก็มาถึงด่านที่สองแล้วเกิดอะไรขึ้น
อ้า คัน
เกิดอะไรขึ้น
ล่วงติดติดติดใยรักจากใครไม่รู้
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถึงด่านสามแล้วเหรอ
ย่า
โอ้โห
เฮ้ยเห็นแล้วนะเห็นแล้วนะโอ้ my god
พี่แชมป์เสร็จแล้วถึง แล้วโอ้ย checkpoint พี่แชมป์
เซ็กเซ็ก
อ้า เฮ้ยเจ้า
เซ็กพอยต์เซ็กพอยต์
เราเราเรามันชิวๆไว้ดับเราอะโถ
ไอ้ยะ ไอ้ยะ
อย่าเฉย
เอา
ชิวชิว
เฉยอะชึบชึ
เอา
หัวใจมันเต้นตึกตึกเย้
บชึบอะชึบ เย่
เชื่อ
โอ้โห
พี่ผมติดใยรัก
ใหญ่รักใหญ่เยอะ
เฮ้ย คุณตายดีกว่า
เฮ้ยเราไปแล้วกันที่ตัวมันก็สิจะมองกันนะไม่เชเดโยเนมาเลย
พี่แชมป์ผ่านยังพี่ดันสองพี่
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ย
เออกูถามจริงไอ้เหี้ยตรงนี้ว่าใช่ตรงนี้เอ้ยเอ้ยอ๋อเห็นอยู่
เฮ้ยพี่แชมป์ผ่านแล้วเหรอ
เออเดี๋ยว เออไม่ผ่านว่ะ โคตรยาก
อุ้ยอีไปได้ไงวะ
<laughs> กูว่าแล้วเชียวกูว่าแล้ว
เฮ้ย ไปไป
กูว่าแล้ว
ชึบ อุ้ย
ทำไมมันง่ายได้เกินไป เธอช่างยอมให้กันหมดใจขนาดนั้นเอ้ย checkpoint ว่ะ
เฮ้ยพี่แชมป์ พี่แชมป์ checkpoint ว่ะ
อ้า
ไงวะ
อ้า หัวหล่อน
อะไรวะอะไรวะ
ผ่านไปสี่นาทีแล้วนะครับผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ล่วง
ทางไหนทางไหนบอกพี่มาบอกพี่มา
พี่แชมป์ พี่แชมป์ เฮ้ยบอกมาบอกมา
อะไรอะไรไม่ต้องไม่ไม่เอาจูตก
เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยทางไหนวะ
หนึ่งพี่
ไม่บอกเขิน
เดี๋ยว มึงจะเขินทำ
เออ
เหี้ยแล้วเนี่ย
<laughs>
ผมรู้แล้วพี่ฟัง
ทางนี้บอกว่าวะ
เออตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้มีแต่อะไรก็ไม่รู้
ฟังฟัง
มีแต่ใยรัก
เออข้างบน
มีแต่ไรอย่าง
เฮ้ยเราไปเลยแค่เชียมันแค่ที่ตรงบกเดียมาชิเนเดโย
โอ้ เอ้ยภาษาภาษาเขา
ใช
โอ้ไปเรียนภาษาญี่ปุ่นมาพร้อมไปเที่ยวใช่ไหมเนี่ย
่ เฮ้ย เฮ้ยเราก็จะไปกันเสียวหัวเชียเนี่ยเยี่ยมอ่ะจับอ่ะเฮ้ยเอากูทำอะไรวะเนี่ย
เออพี่แชมป์
โอ้โหมันจะเสียเวลากับด่านด่านจองจอรออย่างเงี้ยบานด่านจังไร
ไอ้เดี๋ยวกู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 มึนตึบเลยเนี่ยเอ้า
พี่แชมป์มันยากขนาดนี้ นี่นี่เหรอเส้น
ทับคิวทับคิวเลย
อะไรวะ
นี่คือใยรักของตัวเองไง
ครับคิว เค เค เอ้าโอ้
ชึบ
my god
เราพี่
นี่คือด่านใหญ่ลัก
ผมรู้แล้วพี่
คือเราไปไปกับเอ้าแม่งเอ้ยโอ้อ๋อโอเคโอเคเข้าใจง่ายเข้าใจง่าย เฮ้ยตอนนี้มันแบบเท่ากันหมดเลยอะ
โอ้ยช่วยด้วย
เอ้า
เกิดอะไรขึ้นวะ
ติดใยรัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะคือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พี่ตายของตกอะพี่ อ้าว อ๋อตกใจ
เอาติดใจรักอีกแล้ว
โอ้ยพี่
เดี๋ยวถ้าตรงนี้แป๊บนึงนะ
อ่ะ
ไปทางนั้นไม่น่ารอดว่ะเฮ้ยตอนนี้ห้านาทีแล้วนะเว้ย
โอ้ยพี่โอ้ยพี่มันทำไมเราแสนลำบาก
ใครใครใครขี้โกงวะใช้เนี่ยบล็อกบาเรีย
เดี๋ยวนะ
ถือบล็อกบาเรีย
เฮ้ยแม่งถ้าเกิดกระโดดไปนี้พี่ว่าตายแน่เลย
เหรอไหนลองดิ
<laughs> ไปได้ว่ะ
ชิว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 
เอาเอาอะไรเดินไม่ได้เหรอ พี่ลองเดินไปดิพี่แชมป์เดี๋ยวให้ตังค์สองบาท
ไม่เอาอ่ะไม่กล้า ทำไมมันเดินไม่ได้วะ
ไม่รู้อะ
เอ้ยเอ้ย <laughs> กูโดด
ทางไหนวะทางไหนวะทางนั้น
นี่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 กูไปไปแน่
เฮ้ยรอผมก่อน
เออพี่ผมหลอกพี่
ๆเฮ้ยจุ๊บแล้วโอ้โนโนคิโตมาเซียววะเยี่ยมแล้วไงต่อวะ
ชึบชึบชึบ พี่แชมป์
ฮะ
รอผมก่อน
เดี๋ยวนะพี่พี่งงว่ะ
โอ้ยชิวชิวแต่ผม
No
เย้ ผ่านแล้วพี่
เดี๋ยวพี่งงว่ะ
เอามันไปไม่ได้วะ
fuck you
อันนี้คือเป็นบล็อกเดี๋ยวนะ เป็นบล็อกแล้วไงต่อวะ
เฮ้ย
ไปต่อไม่เป็นว่ะเฮ้ย เอาจริง
พี่แชมป์ มาดี
ฮะ
ไปอ้า
ไปต่อยังไงวะ ไอ้เหี้ยไปต่อไม่เป็นวะ
อ๋อพี่
แล้วยังไงอะ
พี่ผมรู้แล้วพี่
ยังไง
ดันดอกดอกควายพี่ฝั่งนู้นพี่เห็นไหม
เบื่อ เพิ่งรู้เหรอ
อ้าวใช่เหรอ
เออ ผมผมไม่เอ้า
<laughs> พี่แชมป์
กูก็ว่าอยู่หลอกไปโอ้ดูใจเขา
ผม
<laughs> บอกเลยก็ว่าอยู่ทำไมมันไอพีมันเงียบเงียบ
เออพี่แชมป์พี่แชมป์ พี่ว่าปั๊บพี่ Fiaw ก็ควายนะด่าตัวเองก็เป็น
อ้าวชิบหายแล้ว
หลอกวายอ๋อ
พี่บอกก็หลอกควาย
<laughs> เอี้ย
เอาด้วย
ใช่ไหม นี่เหรอทางนี้เหรอ
เฮ้ยผมผมเว้ย epic epic พี่ผมอยากรู้มี
เฮ้ยไปไกลๆดิไปไกลๆตีเลยไอ้เหี้ยมึงจะมาตามกูทำไมนะ
อะไรผมมาก่อนพี่อีก
ไอ้เหี้ยมึงหลบดิ
ชึบ
ไปนู่นเลยไปนู่นเลย
โหโหไม่ไม่โคตรยากอะพี่
เฮ้ยกูว่าตรงนี้แม่งได้
ยาก ลุกอุ้ยชิวชิว
อ้า ฟังอยู่ฟังฟัง
อ่ะโอ้
ได้ checkpoint
ทำไม
พี่แชมป์พี่แชมป์
ทำไมกูไม่กระโดดวะไอ้เหี้ย
ผ่าน
ได้แล้วกูได้นี้แล้ว โอ้ my god โอ้ยเจ็ดนาทีแล้วนะจ๊ะโอ้ยเวลาใกล้หมดแล้ว
ผ่านยัง โอ้ยช่วยด้วยพี่
ต้องการแค่เจ็ดนาที
ข้างล่างผมว่ามัน
พี่
ทำได้แค่เพียงเท่า
ใช่เหรอ
เพียงแนวนี้
นี้
มันใช่เหรอวะมัน
พี่ขอยล่วง
เดี๋ยวนะผมว่าไม่น่าไปตามทางเขาเท่าไหร่วะ
โคตรรักโคตรรักพี่เพียวเลย
พี่ขอยล่วง
ขอให้ร่วง
เออแล้วเขาก็ให้ผมไปทางไหนวะ
เฮ้ย checkpoint motherfucker
เดี๋ยวนะ ย่าแล้วก็ มาตรงนี้
yeah
โอ้ย
แล้วแล้วเอ้าไงต่อวะ
รอผมก่อนทุกคน เฮ้ยเย็ดแค่ checkpoint motherfucker
ไงวะงง ขึ้นไปข้างบน
จึ๊บนี่พี่
ขึ้นไปข้างบน
พี่แชมป์
ไอ้เหี้ยงงว่ะเฮ้ย
พี่แชมป์ศึกษาไหมพี่
ฮะ
อึ๊บ
ศึกษาอยู่แป๊บนึง
เราต้องปีนป่ายพี่
ใช่ใช่กำลังกำลังคิดอยู่ว่า ด่านนี้มันเอาไปทำไม่ทำหาเลย
บ๊ายบายพี่
พี่แชมป์พี่แชมป์พี่จะบอกพี่
<laughs> พี่แจ๊บ
พี่แชมป์พี่จะบอกพี่พี่โดนพี่พี่ลงลงอยู่ล่างอะพี่
ฮะ ว่า
พี่ผมถึงด่าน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 สี่แล้วนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
<laughs> เออพี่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 ไปบึนอะไรตรงนั้นนะ
อ๋อ เอ้ยทำไมวะ
<laughs> พี่ไปไปอ้า
อ๋อเห็นแล้วไอ้สัตว์เอ้ยกูเห็นแล้ว <laughs> โคตรเหี้ยเลย
พี่แชมป์
โอเค
โอเค checkpoint
checkpoint เอ้ยมึงโกงวะเนี่ยเพียว
โกงก็บ้าพี่
เอ้ยแปดนาทีแล้วอ่ะคิดดูอ่ะ
โกงก็บ้าพี่
กู hacker motherfucker ไอ้เหี้ยกูโดนแซง
โอเค
ชึบ
เลย
ฮึบ
ชึบ ชึบ
วันนี้คือยังไงวะฮึบ
เอ้า กูควายอีกแล้วสองรอบแล้ว
ฮึบ ฮึบ
ฮึบ
ฮึบฮึบ
ฮึบชึบชึบฮึบ
ฮึบไหลฮึบฮึบ
ฮึบฮึบชึบชึบฮึบ
ฮึบ อึบกันไหมอึบกันไหม
ฮึบฮึบชึบชึบ
โอเคตรงนั้น
ชึบเนี่ยเป็นไงล่ะทุกคนอ๋อ
อ้า
พี่แชมป์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
epic easy พี่
เอ้า
แม่ง
พี่แชมป์
เหี้ยอย่าบอกนะว่าไอ้สัตว์เอ้ยโคตรเหี้ยเลย
ทับคิวทับคิว
โคตรเหี้ยเฮ้ยเก้านาทีแล้ว
โอ้ย
มีแบบทดเวลาไหม
นี่จดเวลาเลยเหรอ
เออเอาทดเวลากี่นาที
เฮ้ยไปไงวะพี่แชมป์
เอ้ย จะดีเหรอ
พี่แชมป์ไปไงวะ
เอ้าไอสัตว์ไอ้เหี้ยกดตีนมากเลยเนี่ย
ตรงไหนอะ
เอ้าไอ้เหี้ยมึงให้กูไปก่อนไงโคตรเหี้ยเลยอะ
พี่แชมป์พี่แชมป์ไปไหนวะพี่
เออเออเหี้ยกูตายดีกว่า
ตรงไหนวะ มันตรงมันตรงไหนวะอ๋อ
เออใครจะได้เป็นตุ๊ด
อ๋อ
ผู้ใดว่าอีเป็นตุ๊ดนะผู้ใดว่านะไอ้เหี้ยกูตาย
ตรงไหนวะพี่แชมป์ผมงง
คือท่านผู้ชมครับคือแม่ง เบิดเวลาแล้วแม่ง <laughs> หมดเวลาเว้ย
ทำไมเสมอเสมอเสมอ
จริงอ่ะ
จริง อืมถ้านับ
เสมอบ้าทดเวลาให้หน่อยดินะผมไปด่านต่อไปแล้วพี่
ถ้านับ ฮะ อ่าเอางี้เอางี้ใครไปด่านต่อไปได้ถือถือว่าชนะได้เลยนะ
ไม่
ผ่านใครผ่านด่านนี้ได้ก็ใครผ่าน
เออพี่พี่
เออก็
ด่านนี้
พี่พี่ผมผ่าน
ใช่
ใครแพ้
แล้วพี่ผมผ่านแล้วพี่
ฮะ
ไม่ใช่ด่านนั้นด่านวัว
ฮะ
อ๋อ
เออด่านวัวสิ
เออนั่นวะโถเอ้ย
ไอ้เหี้ยกูด่านนี้กูยังไม่ได้เลยเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็นนะ
ชิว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 นี่อ้ายทุกคน
จะได้ <laughs> ทุกคนครับตอนนี้ก็เลยสิบนาทีแล้วนะฮะ
โอ้ย
<laughs> เรากำลังทดเวลาอยู่นะ
ก็ ใช่เพราะว่ามันมันมันด่านเรียกว่าอะไร
เออ เฮ้ยพี่พี่พี่
ด่านมันมา
ผ่านไวๆเว้ยพี่แชมป์ยังติดตรงนั้นเลย
เออ
โอ้ยสัตว์โคตรเชี่ยเลย ทายพวกมึงพวกมึงทำอย่างนี้กับ
ไอ
เฮ้ยทุกคนครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับ
เฮีย
เออ
ว่าใครจะมีโอกาสเป็นตุ๊ด
เอ้ย
เออเออ
มากกว่ากันนะ
เฮ้ยไม่ได้หรอกบอกเลยบอกเลยเป็นไปบ่ได้ที่กูจะต้องเป็นตุ๊ดบ่แมนเด้อบ่แมนข่อยเด้อน่ะอ้าวกูกดทำไมตรงนี้เฮ้ยเป็นไงบ้างด่านวัวเป็นไงบ้าง
เออ ชึบชึบโอ้ยพี่ epic epic ผมผ่านแล้วพี่
จริงเหรอ
เราเล่น
ไอ้เหี้ยมึงพูดซะแบบตกใจ หัวใจแทบสิวาย
เอ้ากูวิ่งมาทางเก่าไอ้สัตว์
อ้าวพี่
ใครไม่พากูวิ่งมาพี่
เอ้าแม่งทำไมกูกระโดดไม่ไปวะแม่งกูตกใจกูจะถีบแม่งเลยเดี๋ยวไหมเนี่ยแม่ง แม่ง
ตกบันไดเหรอ
คือแบบพี่พี่ไปได้เว้ยตอนแรกอะแล้วทีนี้
เฮ้ยมันใช่ปะมันใช่ปะ
ไปไหนวะไปไหนวะ
มันใช่ปะ
ไปไหนวะไปไหนวะพี่
ไม่รู้ <laughs> รู้แค่ว่าเราเราจับมือกันละ
โอ้แม่งเอ้ย ไอ้เหี้ย
<laughs>
เฮ้ยนี่ไงนี่ไงเอ้ย
โคตรเหี้ยเลย เอ้ยอย่าบอกนะว่า
พี่ล่วง
อ๋อพี่ร่วงตกใจ
เออจิ๊บนี่ไงนี่ไง
เอ้ยอะไรวะ
พี่ Fiaw สู้ต่อไปหัวใจเรายังสู้ต่อ
ไอ้ เหี้ยเลย
<laughs> นี่ได้แล้วผ่านแล้วพี่
ฮะจริงเหรอ
ผ่านแล้ว เออใช่พี่จะไปหลอกพี่ทำไม
ผ่านแล้วเหรอ
ใช่
เออพี่ Fiaw ผ่านแล้วเหลือพี่คนเดียวกับผมอ่ะเหลือพี่กับผมอ่ะ
ไอ้เหี้ยเป็นไปไม่ได้
ต้องแข่งกันต่อพี่
เป็นไปไม่ได้ที่เราจะชนะน้องพีได้เนี่ย
เอ้า
ตายค่ะ
ไปไหนวะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับคือ เฮ้ยกูก็ กูก็พยายามเต็มที่แล้วนะเนี่ยแป๊บนึงนะ
เย่ โอ้
เป็น
ไปไงวะ
ยเย่
คนกระโดดไม่เก่งด้วยประเด็น
ไปไงวะพี่ Fiaw โดดไง
โอ้ยผ่านแล้ว
เฮ้ยพีไอ้ Fiaw มึงห้ามบอกไอ้สัตว์บอกพ่อมึงตาย
ฮะ อ๋อไป
อ๋อไปได้ไปี่ได้
พ ช้างผมไปต่อพี่ผมไปอีกด่านนี้
เฮ้ย
ไปรอเล่นเลยไปรอ
ไปยังไปยังเนี่ยไปยังพี
ไปแล้วรอเล่นรอเล่น
ไปแล้วจนจะผ่านด่านนี้แล้ว
พี่ช้างรู้ๆกันอยู่ว่าใคร
เอ้าไอ้สัตว์
เอ้ยรู้ๆกันอยู่พี่
ใครเป็นตุ๊ดพี่
เอ้ยผมถึงผมผ่านด่านอันนี้แล้วพี่ พี่เป็ดพี่
โอ้โหอะไรวะเฮียเดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่พี่เอาจริงเอาจริงๆนะคือ
เยอะ
เออ
เฮ้ยไอ้เชี่ย
อะไรพี่
ผ่านมา
ฮะ
อะไร
ผ่านแล้ว
เออพี่เป็นตุ๊ดอะพี่คนสุดท้าย
อ่ะคนสุดอ๋อเหรอ
เออ
ใช่ ไอ้ผมตึกด่ากันนี่หมดนะ
<laughs> พี่เป็นตุ๊ดเออ
พี่
ฮะ
มีเลยพี่เป็นตุ๊ด
เออ
เฮ้ยเฮียเห็นไหมเนี่ยกูชิวๆเลยเนี่ยดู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  เฮ้ยอะไรนะกฎของเราคือถ้าเกิดว่าใครชนะเป็นตุ๊ดใช่ไหม
ชิวชิว อ้าวแพ้แพ้เป็นตุ๊ด
แพ้เป็นตุ๊ด
เอ้าใช่เหรอไปเปิดดู
พี่
เออ
คลิปใหม่ดิ
โอ
เออ้
เฮ้ยเอาเฮีย คือนะครับผมก็โอ้โห my god
แอะ
เออ
<laughs>
เขาอ้างหมดยังพี่
ฮะหมดแล้วหมดแล้วมันจะต้องทำอะไรบ้างนะ
เออข้ออ้างหมดยังพี่ แล้วก็แบบว่าเป็นตุ๊ดเป็นตุ๊ด
เป็นตุ๊ดทำอะไรก็ได้เล่นอะไรก็ได้เป็นตุ๊ด
เป็นตุ๊ด
โอ้โหเหี้ยเล่นอะไรก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
หรือไม่ก็แมปแมปต่อไปพี่ต้องเป็นตุ๊ดอ่ะ
เออผมลืมบอกพวกพี่อะผมเกรียนนะพี่ผมบินขึ้นมาพี่
เอาจริงปะเนี่ย
อ้าว
ฮะใช่ผมเกรียนพี่
เอาสรุปใคร
เกรียนเกรียนก็บ้าพี่ <laughs> บอกให้พี่มีกำลังใจ
โอ้ยเหี้ย โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้
เอาก็
ไม่ไม่พี่ไม่ไม่ถึงพี่ไม่ถึงพี่กดเขาห้ามใช้บาเรียปะห้ามใช้ถือบล็อกบาเรียปะ
นะฮะ ใช่
เออผมถือผมผมผมถือมาผมถือมาหลายรอบเนี่ย
อ้าว แฮกเกอร์
เอาดีๆเอาดีๆ
พี่ Fiaw เป็น
นะไม่กดไอผมถือบาเรียเฉยไงไม่มีอะไรมากใช่ไหมท่านผู้ชม
เอาดีๆ เอาเดี๋ยวสรุปใครเอาดีๆเอาดีๆเฮียกูจะได้บอกเด็กถูก
ใครเป็นตุ๊ด
นะ
ใครเป็นตุ๊ด
นะเอ้ยถือบาเรียมันไม่ผิดไม่ใช่เหรอพี่
ถือบาเรียถ้าวางแล้วต่อทางกับผิดเว้ย
เอออ๋ออ๋อถ้าถือไม่เป็นไรใช่ไหม
มันมองเห็นไหมล่ะ
อะมันก็เห็นมันเห็นแดงแดง
เอาไอ้สัตว์เดี๋ยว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 
<laughs> มันเห็นแดงแดง
ถ้างั้นไม่ใช่นะฮะคือ Fiaw ต้องเป็นตุ๊ดเว้ยไม่ใช่พี่
นะ
บ้าหรือเปล่าอ๋อ
เฮ้ย
ถือบาเรียมันไม่เห็นนะเว้ย
เฮ้ยเห็นพี่ต้องถือนี่พี่
ไม่รู้ดิก็นั่นแหละครับใครที่เอาโหวตดีกว่าให้เด็กโหวตดีกว่าเอาเปล่า
เออให้เด็กโหวตว่าใครเป็น
อ่าก็
พี่แชมป์ไม่ต้องไว้พี่ผมชนะเลยพี่
ก็ฮะ เอาดูจากวิวพี่ดีกว่ามาอ่าเอ้ยดูจากวิวแต่ละคนว่าใครน้อยสุดป่ะเอาป่ะ
เออ อ่ะอ่ะ
อะอะไรนะยอดวิวเหรอ
อ่า <laughs> เออยอดวิวน้อยสุด
โอ้แพ้แล้วพี่
แพ้แล้วพี่
อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่
คุณโดนมันเคย
พี่พี่พี่
อะไรพี่
เดี๋ยวพี่ปั๊มปั๊มวิวให้
โอ้ยเย็ดเก๋
เออ
เออ
ยอม
ไอ
โอเคนะตามนี้นะครับท่านผู้ชม
ยอม ยอมยอมทุกคนอย่า
อ่าใครที่วิวเยอะสุดนะฮะก็
อ่ะ
ไปโหวตด้วย
จะได้เป็น ใช่ก็จะได้ก็จะได้แบบพ้นจากการเป็นตุ๊ดเนี่ยผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ชิบหายละ เจอกันฮะ
skin เท่ไหม
สกิ
ของกูไอสัตว์อันนั้น
อ๋ออ๋อลืมลืมพอดีอะไรผม P Channel อ่ะ พีเค
เอ
เค
อผมพีเออผมผมพีป่ะผม FiawKunG
ไอ้เหี้ยกูบอกเลยไอสัตว์โคตรกากเลยกูเนี่ยไอสัตว์เอ้ย
พี่แชมป์พี่แชมป์ผมก็อ้างไงผมไม่ถือบัควาเรีย
โอ้ไอ้เหี้ย
ถือกระบ้าพี่ตอนเล่นถือจริง
เนี่ยผมโดดผมโดดเพลินเลยตอนเนี้ย
ที่พี่บอกว่าไอ้เหี้ยใครแม่งหัวเกรียนถือว่าเอาบาเรียมาวางไว้วะ
<laughs> ผมผมเห็นเอ้าบาเลียตกใครไม่หัวเกรียนเอาบาเลียมาวางวะ
เฮ้ยเอาจริงๆคือคือคือแบบ
แบบ
ยากนะ
ยากวะ
ยากยากยาก
ไม่ไม่ด่านแรกยากพี่ด่านด่านแบบนี่มันไม่ยากนะผมว่า
เดี๋ยวพี่ตัดต่อแบบละเอียดดีกว่ามันจะได้สื่อมันจะได้น่าดู
ไม่ไม่ไม่ต้องตัดแบบตอนเราโดดนะพี่เพราะว่าเวลามันอันนั้นไง
รู้รู้รู้เออใช่ตัดไม่ได้นี่หว่า
ใช่ลงสด
ไอ้ยะ ไป
ไอ้ยะ
ก็ตามนั้นนะ <laughs> ตามวิวนะตามวิว
โอ้โหพี่ผมแพ้ดิ
ผมยอม เออผมแพ้ดิพี่
เฮ้ย ว่าแพ้อะไร เป็นเผื่อแบบวิวพี่น้อยกว่าพวกแกอะไรเงี้ย
ไอไอพี่กับผม โอ้พี่เอางี้เอางี้ป่ะพี่เอางี้เอางี้พี่พี่ไลค์เอาพี่เป็นกดกดพี่เป็นไลค์ผมเป็นวิวโอเคไหมพี่
บ้าเหรอ
ไอสัตว์อย่างนี้กูก็โดนดิ
อ้าวได้เหรอ
กูโดนกระหน่ำเลยเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
วิว วิวผมไม่ถึงพันเอาดิดิ
โอ้ my god
เดี๋ยววิวผมไม่ถึงพันเอาดิ
เดี๋ยวไม่ก็เดี๋ยวต้องรอดูเด็กเออถ้าเด็กอยากให้ใครเป็น
จริงๆวิว
เฮ้ยพี่ต้องทิ้งช่องแล้วพี่ต้องทิ้งช่องแล้วพี่
อ่ะ ถ้าไม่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 คือพี่คิดอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าจะเป็นตุ๊ดเนี่ยคือเป็นตุ๊ดกันหมดเลยเว้ยเข้าใจไหมเนี่ย เราจะได้มีคลิป
อ๋อ
อ๋อ
ลงอีกทีนึงเออ
เอาก็ลงพี่แชมป์
เออ
งั้นงั้นพี่ต้องทิ้งแล้วพี่ <laughs> ทิ้งทิ้งแล้วพี่ทิ้งลิงก์แล้วพี่
จริงเหรอ
โปรโมทช่อง
เออหมดช่องนะ
ใครกด sub นี้ให้ถึงหนึ่งล้าน sub
เออ
รับไปเลยสิบบาท
ใช่ใช่ไหมใช่ไหม
พวกมึง